ถอนบ่มี
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายส้มสิพากินป่นปลาทูเด้อจ้า
มันจะส่งฝาก
ยายส้มแกะไว้แล้วเด้อจ้าพี่น้อง
ไหนบุ
แกะใส่ครกไว้แล้วเด้อจ้า
อืม เออฝากได้ถอนบ่ได้ไหม
ลวกผักไว้เด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวยายส้มจะเอาป่นปลาไปส่งเด้อจ้า
ถึงบ่
เสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง
เงินอยู่ในหันบ่กี่บาทหรอวะ สองร้อย เอาไว้แทงไปมันแทงเขามันก็บ่เข้ามันก็บ่อันนั้น เออ แต่ว่าตอนมันมันหายไงมันหายไปเลย
อืม
ตัวอื่นก็ได้หมด ทั้งอื่น
ใส่เวลาด้วยจ้ะเด้อ
อืม
ปลาทูหลายจ้าพี่น้อง
สองหมื่น
อืม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก็จะไปเอาแนวมาใส่กันเด้อจ้า
เนี่ยวงตอนไหน ถ้าอื่นหายเนี่ย แต่เขาได้
ตลาดน้ำดี
ฝากเงินได้
ใจเจ้า
แต่ว่า
เสร็จแล้วเด้อจ้านี่ เตรียมพร้อมแล้วจ้าพี่น้อง
เออ
พร้อมเสิร์ฟคือเก่าแล้วจ้า
เนี่ยมันประกาศเลยเนี่ย
อืม ผสมกับตำเสร็จแล้วก็มาใส่กะละมังแล้วจ้าพี่น้อง แล้วจังสิมาใส่ต้นหอม ใส่ต้นหอมที่หลังนะจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า
เงินเงินเงินข่อยมีห้าร้อยตอนนี้ข่อยแทงไปสามร้อยตายเบิด
คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า ป่นปลาทูยั่วๆจ้า
จังเดี๋ยว